ตอนนี้ไปควรตั้งใจ ฟังธรรมะ ในเวลาเช้าซึ่งเป็นคำ สั่งสอนของพระพุทธเจ้า วันนี้จะพูดเรื่องบุญกิริยาวัตถุสาม บุญเป็นชื่อของความสุข พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่ามาภิกขเวปุญญานัง พายิฏฐสุขเสตังอธิวจนัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าได้กลัวบุญเลย คำว่าบุญเป็นชื่อของความสุข น่าความสุข น่าอยู่ที่ใจเรา เป็นนามธรรม รู้ได้ด้วยใจ เรียกว่าถูกต้องได้ด้วยใจ มองก็ไม่เห็น กระทบก็ไม่ได้ แต่รู้ได้ด้วยใจ จิตคิดจะให้ใจเป็นบุญ เบากายเบาใจเย็นกายเย็นใจ เกิดความอิ่มใจขึ้นมา นั่นคือตัวบุญนะ คิดจะมาทำบุญ คิดจะทำบุญให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยาย คิดจะทำบุญอุทิศให้ญาติของเรา ยังไม่ได้ทำเลยนะบุญเกิดแล้วยัง นั่นแหละบุญอยู่ที่ใจเรา ไอ้ตัวเจตนานั่นก็ตัวบุญ นะ ตัวเจตนานั่นก็ตัวบุญ พอคิดจะให้ใจมันอิ่มขึ้นมานะยังไม่ได้ทำเลยใช่ไหมคิดจะมาบวช2 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วัน รู้สึกมันอิ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหมเบากายเบาใจเย็นกายเย็นใจ นั่นคือถูกต้องบุญแล้วเข้าใจไหม นะคิดจะให้ ใจเราอิ่มขึ้นมาคิดจะบวชนะคิดจะมาปฏิบัติธรรม คิดจะมาให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญา นะมาฟังธรรม นั่นแหละตัวบุญมันเกิดมันอิ่มขึ้นมาเลยไหมรูปร่างหน้าตาผิวพรรณก็เปลี่ยนไป หน้าตาที่เศร้าหมองก็ผ่องใสขึ้นมา นั่นคือลักษณะของบุญ มีลักษณะกำจัดบาปเพราะยังไม่บุญนะ แต่คนที่เป็นทุกข์คนที่เศร้าหมองเพราะใจเป็นบาป ไม่คิดจะให้ใคร นะจิตใจคับแคบนะ จิตใจไม่ผ่องใส จิตใจขุ่นมัว มีแต่ความโลภความโกรธความหลงนะจึงเป็นทุกข์เนี่ย นะส่วนคนบุญหน้าตาก็จะอิ่มเอิบผ่องใส เพราะใจเขามีแต่บุญใจอยู่กับบุญ นะ ใจมันอิ่มอยู่กับบุญ นะนี่ท่านทั้งหลายบุญเกิดจากการให้ทานก็เรียกว่าทานามัยบุญ ให้ข้าวให้น้ำเชื่อว่าให้กำลัง ให้เสื้อผ้าจีวรเครื่องนุ่งห่ม เขาเรียกว่าให้ผิวพรรณใช่ไหม นะคนเปลือยกายมันก็ดูไม่งามนะถ้าใส่เสื้อผ้า ใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าเข้าไปก็ดูสวยงามใช่ไหม นะ ผู้ให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือจีวร ใช่ไหมจีวรพระเนี่ยห่มจีวรก็ดูสวยงามใช่ไหม ถ้าเปลือยกายก็คงจะไม่งามใช่ไหมนะถ้าพระเปลือยกายไม่มีจีวรห่มเลยนะ คงจะดูไม่งามเลยเดินไปเดินมานะใช่ไหมพระห่มจีวรก็แล้วก็ดูงามใช่ไหม นะไปใส่อังสะตัวเดียวเดินไปเดินมาก็ดูไม่งามใช่ไหม หรือใส่สบงตัวเดียวอย่างนี้ใช่ไหม ก็ไม่งามไม่ต้องห่มจีวรเข้าไปด้วยมันถึงจะงดงามใช่ไหม นะผู้ให้เสื้อผ้าจีวรเครื่องนุ่งห่มชื่อว่าให้ผิวพรรณใช่ไหม นะคน นะงามเพราะแต่งใช่ไหม พวกไก่พวกสัตว์งามเพราะขนใช่ไหม นะ ผู้ให้ ยารักษาโรคให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุขใช่ไหม คนป่วยพอกินยาเข้าไปไม่ฉีดยาเข้าไปก็หายป่วยหายไข้ก็มีความสุขใช่ไหม นะคนป่วยเป็นทุกข์นะโยมป่วยนะ เป็นทุกข์นะพอกินยาก็ไปฉีดยาก็ไปหายไข้หายป่วย นะความสุขเกิดขึ้นมาเลยมั้ยหรือให้ยานพาหนะ นะให้ค่ารถค่าเรือใช่ไหม เนี่ยยานพาหนะหรือให้รองเท้ากับพระก็ชื่อว่าให้ยานเหมือนกันนะเวลาท่านเดินไปเดินไปในที่มีหนามมีหินแหลมๆใช่ไหม ถ้าท่านใส่รองเท้าท่านก็สุขสบายแต่ถ้าไม่ใส่รองเท้าจะลำบากจะทุกข์นะ นั่นคือให้ความสุขเลยให้รถนะให้ท่านนั่งไปใช่ไหมให้เครื่องบินหรือว่า จ่ายตั๋วเครื่องบินท่านนั่งไป ก็มีความสุขใช่ไหม ที่ว่าให้ยานพาหนะให้ยารักษาโรคชื่อว่าให้ความสุขเนี่ย นะเนี่ยท่านทั้งหลาย ผู้ใดให้ที่อยู่ที่อาศัย ก็ให้ที่พัก ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม อย่างเราให้ที่พักกับ คนที่มาพักกับเราใช่ไหม ในบ้านเราก็มีทุกอย่างใช่ไหมมีห้องนอนห้องน้ำห้องส้วมห้องครัว มีทั้งโรงอาหารมีที่หลับที่นอนมีที่ฉันมีที่นั่งเล่นใช่ไหม นั่นชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยผู้ใดให้ที่อยู่ ที่พักที่อาศัยใช่ไหม คือให้ทุกอย่างเลย ก็เพราะในบ้านเรามีทุกอย่างใช่ไหม นะข้าวน้ำก็มีใช่ไหม นะมีทุกอย่างนั่นแหละปัจจัยสี่ ส่วนผู้ใดสอนธรรมะบอกกล่าวธรรมะ หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ ผู้นั้นชื่อว่าให้สิ่ง ที่เป็นอมตะ อมตะแปลว่าไม่ตายไง เพราะอะไรเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอมตะธรรม เป็นธรรมที่ไม่ตายใช่ไหม ศีลเนี่ยไม่ตายสมาธิไม่ตายปัญญาไม่ตาย เขาไม่มีศีลก็บอกให้เขารู้จักศีล เขาไม่ปฏิบัติตามศีลก็ให้เขาปฏิบัติตาม นั่นแหละเมื่อเข้าถึงศีลเขาก็ไม่ตายใช่ไหม อย่างพระโสดาบันเนี่ยบรรลุศีลห้าอะไรไหมเข้าถึงศีลเต็มร้อยท่านไม่ตายนะ ท่านเป็นอริยะนะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์อริยะถ้าเป็นเทพก็เป็นเทพอริยะนะเป็นเทพอมตะนะ เป็นมนุษย์อมตะเข้าใจไหม อมตะคือไม่ตาย เพราะศีลเป็นอมตะธรรมใช่ไหม นะ เขาไม่รู้จักสมาธิก็แนะนำให้เขารู้จักสมาธิสมาธิก็เป็นอมตะธรรมเหมือนกัน เข้าถึงสมาธิก็ไม่ตาย นะเขาไม่มีปัญญาเขาไม่รู้จักปัญญาเราก็แนะนำให้เขารู้จักปัญญา ให้เขามีปัญญาให้เขาเจริญวิปัสสนา เข้าถึงความดับทุกข์เลยนะเพราะปัญญาเป็นอมตะธรรมใช่ไหม นะ นั่นแหละรู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์ รู้วิธีทำทุกข์ให้ดับนี่ไหมทุกข์ดับเลยไหม เรียกว่าโลกุตระปัญญา เรียกว่าอริยปัญญานะ ไม่ตายเลยไหมคนมีปัญญา เข้าถึงปัญญาที่เป็นอริยะ เข้าถึงปัญญาที่เป็นโลกุตระใช่ไหมตั้งแต่พระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ใช่ไหม นั่นแหละท่านได้โลกุตระปัญญาแล้วเข้าใจไหมไม่ตายแล้วใช่ไหม นั่นแหละผู้ใดสอนธรรมะผู้ใดบอกกล่าวธรรมะ หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่ธรรมะอย่างอื่น นะ นอกจากคำสอนของพระเจ้าเท่านั้นเข้าใจไหม เข้าใจไหมคำว่าเท่านั้น ธรรมะก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นอย่างนี้นี่แหละผู้นั้นชื่อว่าให้อมตะธรรม ให้สิ่งที่ไม่ตาย การให้ธรรมะเป็นการให้สิ่งที่ดีที่สุด แก่มวลมนุษยชาติใช่ไหม เนี่ยที่นี่ที่สำนักปฏิบัติธรรมศิริธรรมถ้ำชีนี่ ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันตะสิริภิกขุเป็นประธานใหญ่เนี่ย ตอนนี้ท่านไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วท่านไป พำนักท่านไป ประจำการอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรม ศิริธรรมนายาง ท่านอยู่ที่นู่น นะให้ธรรมะเป็นทานที่นี่นะ หลักใหญ่ก็คือให้ธรรมะเป็นทาน มีทั้งปริยัติปฏิบัตินะที่นี่นะ หรือที่นายาง นะ เมื่อก่อนหลวงพ่อก็อยู่ที่นี่นะอยู่ตั้งสำนักมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517ก็ใช่ไหม นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อจะ รักษาพระศาสนาเพื่อจะรักษาคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเจริญรอยตามพระบรมศาสดา ทรงไว้ซึ่งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท นะจะเน้นในการปฏิบัติเป็นหลักที่นี่ นะ ปริยัตินะก็เรียนเหมือนกันแต่ไม่เน้นหนักจะเน้นหนักในการปฏิบัติ จะรับพระภิกษุสามเณร ตั้งแต่มีนักธรรมตรีขึ้นไปนะหลักการเดิมนะ ต้องได้นักธรรมตรีเป็นอย่างน้อยพระเณรที่จะมาปฏิบัติที่นี่นะ ต้องศึกษาธรรมะมาแล้วมาบ้างแล้ว นะเพราะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเน้นในการปฏิบัตินะเพราะสำนักเรียนมันมีมากแล้วใช่ไหม มันมีเกิดไปทั่วประเทศแล้วมีทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านสำนักเรียนนะ แต่สำนักปฏิบัติไม่ค่อยมี นะหลวงพ่อยังเน้นในการปฏิบัตินะ ไม่ต้องไปเรียนตามเขานะไม่ต้องไปเอาไปเน้นหนักในการเรียนเน้นหนักในการปฏิบัติ นะที่นี่จึงเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเป็นสำนักสงฆ์ ไม่ใช่เป็นวัดนะที่นี่นะบางคนก็เรียกวัดถ้ำชีบอกนะ เอาวัดก็วัดนะ แต่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมคือสำนักปฏิบัติปฏิบัติได้ทุกคนมันจะเป็นพระ ภิกษุสามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกานะปฏิบัติมาปฏิบัติได้ทุกคนที่นี่นะขอให้ทำตามคำสอน ของพระพุทธเจ้า ทำตามกฎตามกติกาของสำนักใช่ไหม น่าจะอยู่กี่วันก็ได้2 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วัน หรือใครมีศรัทธาที่อยู่ต่อไปเรื่อยก็ได้ใช่ไหม นะ เน้นในการฟังธรรมปฏิบัติธรรม ที่นี่จะมีการฟังธรรม3 เวลา คือเช้า 7:30 นถึง 8:15 นคือ 45 นาทีเมื่อก่อนตั้งสำนักใหม่ๆตอนที่หลวงพ่อแข็งแรงอยู่ท่านจะเทศประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอตอนระยะหลังมาหลวงพ่ออายุมากขึ้นก็เลย ลดลงไปเหลือ 45 นาทีจนปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่ 45 นาที หน้า กลางวันบ่าย 3 โมงถึงบ่าย 3:45 นะจะ เทศเรื่องนะการปฏิบัติโดยเฉพาะ กลางคืนเมื่อก่อนนี่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มตอนนี้ก็ลดลงมา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มไม่ถึง 3 ทุ่ม 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 45นะเหลือแค่ 45 นาที นะนี่คือหลักๆนะ ฟังธรรม3 เวลาเช้าบ่ายกลางคืน แล้วก็มีธรรมวัดเช้าวัดเย็น นะ เสริมเข้ามา แม่ชีอุบาสิกาก็ทำที่ศาลานี่บนชั้น2ของศาลาสิริธรรมานุภาพ นะ เช้าก็ตี 4ถึงตี 5ตอนเย็นก็บ่าย 4 โมงถึงบ่าย 5 โมง นะคือธรรมะเช้าวัดเย็นนี่คือหลักใหญ่ๆภาคบังคับก็เรียกว่าภาคบังคับเนี่ยฟังธรรม3 เวลาธรรมะเช้าวัดเย็น นอกนั้นก็ทำเอาเอง นะปฏิบัติเอาเอง ที่นี่เป็นมหาลัยนะมหาลัยดูแลตัวเอง นะดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเองอย่างที่นี่พิจารณาตัวเองใช่ไหม ต้องพิจารณาตัวเองนะต้องปฏิบัติตามเวลานะ ถ้าไม่ตามเวลาก็เข้าห้องกรรมฐานไป นะที่นี่ก็มีปฏิบัติสองแบบแบบธรรมดากับแบบอุกฤษ คือแบบธรรมดาปกตินี่ก็ฟังธรรมสามเวลาธรรมเช้าวัดเย็นร่วมกัน นะส่วนปฏิบัติแบบอุกฤษแบบหวังผลนี่ต้องเข้ากรรมฐาน นะเข้ากรรมฐาน นะอยู่คนเดียว นะ ไม่ต้องมาข้างนอกนะอยู่ที่ห้องก็เราเข้าห้องกรรมฐาน นะกินอาหารไม่เกิน20 คำมัน ไม่คุยกับใครไม่ขออะไรกับใคร นะ15 วันอาบน้ำครั้งหนึ่งสำหรับพระภิกษุสามเณร ส่วนแม่ชีอุบาสิกาก็7 วันอาบน้ำครั้งหนึ่ง ทำความเพียร20 ชั่วโมงนอน4 ชั่วโมงใช่ไหม เรียกว่าปฏิบัติขั้นอุกฤษก็จะเป็นขั้นหวังผล นี่แหละเนี่ยมีสองแบบที่นี่นะ แต่นี้ก็ยังมีผู้ปฏิบัติอยู่ นะทั้งปกติและอุกฤษใช่ไหม จะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่สติปัญญาของแต่ละบุคคล นะ นั่นแหละเนี่ยท่านทั้งหลาย นะการปฏิบัติธรรม นะต้องปฏิบัติทุกวัน ปฏิบัติธรรมก็คือการทำความดีนั่นแหละ นะทำความดีทุกอย่างชื่อว่าการปฏิบัติธรรม นะบุญเกิดจากการให้ทานเรียกว่าทานมัยบุญ บุญเกิดจากการรักษาศีลเรียกว่าศีลมัยบุญ ศีลแปลว่าอะไรศีลแปลว่าเย็นแปลว่าปกติ น่าเป็นนามธรรมเหมือนกันรู้ที่ใจถูกต้องด้วยใจใช่ไหม น่ะไม่มีสีไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีรสนะศีลนะ น่ะมองก็ไม่เห็นกระทบก็ไม่ได้แต่รู้ได้ด้วยใจ ใจปกติคือตัวศีล ใจเย็นนั่นเองคือตัวศีลใช่ไหม น่าธรรมชาติใดทำใจให้เย็นเป็นปกติ ธรรมชาตินั้นชื่อว่าศีลเห็นศีลในใจเราหรือยัง นะปกตินะปกติก็ว่างอยู่ ว่างจากความโลภความโกรธความหลงเลยนั่นคือคนปกติ กายปกติ เนี่ยขณะที่เรานั่งนี่กายปกติ ไม่นำกายไปฆ่าสัตว์ไม่นำกายไปลักทรัพย์ไม่นำกายไปพูดผิดในกาม ไอ้คนที่มันฆ่าสัตว์มันคนผิดปกตินะ คนไม่ปกติใช่ไหมคนที่ไปลักทรัพย์ของผู้อื่นก็คนไม่ปกติใช่ไหมไอ้คนที่ไปประพฤติผิดในกามคือคนไม่ปกติใช่ไหม คนผิดปกติก็ใช่ไหม <laughs> คนไม่มีศีล นะไปฆ่าเขาเนี่ยเป็นคนผิดปกติใช่ไหมไปลักเขาเนี่ย ไปประพฤติผิดสามีภรรยาลูกของผู้อื่นใช่ไหม นั่นแหละคนผิดปกติคนไม่มีศีลนี่คนนี้ ใช่ไหม วาจาปกติคือวาจามีศีลนี่ ขณะที่เรานั่งเราไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมถ้าพูดก็พูดปกติใช่ไหม ไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อมันนี่ว่าพูดปกติ พูดด้วยศีลเนี่ยไปด่าเขาผิดปกติเลยใช่ไหม น่าไปด่าเขาไปพูดคำหยาบอย่างนี้ไหม พูดเพ้อเจ้อพูดเหลวไหลตลกโปกฮาเนี่ยพูดผิดปกตินั่นนะพูดอยากได้เงินเขาไง นะพวกผิดปกติใช่ไหม นะพูดไม่จริงพูดโกหกใช่ไหม นะเนี่ยขณะที่เรานั่งศีลเราก็บริบูรณ์อยู่ไหม ศีลจะบริบูรณ์ได้เราต้องปฏิบัตินะความสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยชื่อว่าศีลสำรวมทั้งหมดเลยนะ กายก็สำรวมใจก็สำรวมด้วยไม่ใช่สำรวมแต่กาย แต่ใจไม่สำรวมคิดโน่นคิดนี่คิดโลภคิดโกรธคิดหลงเนี่ยผิดปกติแล้วใช่ไหม สำรวมที่ใจด้วยใช่ไหมต้นศีลมันอยู่ที่ใจนะ ไม่ใช่อยู่ที่กายที่วาจานะต้นศีลนะ อยู่ที่ใจเรา นะต้องสำรวมตลอดเวลาจะไม่รวมกายใจเป็นอย่างเดียว นะไม่ใช่มาสำรวมแต่เวลานั่งยืนก็สำรวม เดินก็สำรวมนอนก็สำรวมเนี่ยมองก็สำรวมเหมือนกันเนี่ยไหม จะมองดูรูปดูอะไรต้องใช่ไหม ก็ต้องสำรวมเนี่ยไม่ใช่มองทะเลอะทะล่า <laughs> แล้วกิเลสก็อีกไหมยุ่งอีกเข้าใจไหม ต้องสำรวมสำรวมในการในเสียง นะฟังก็ต้องสำรวมด้วยนะสิ่งไหนควรฟังไม่ควรฟังใช่ไหม นะสำรวมหมดนั่นแหละสำรวมในรูปในเสียงในกลิ่น ดมกลิ่นก็ต้องสำรวมด้วยลิ้มรสอาหารก็ต้องสำรวมด้วยใช่ไหม นะ ถูกต้องสัมผัสต่างๆเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงก็ต้องสำรวมใช่ไหม นั่นแหละ ที่เราผิดศีลเพราะเราขาดความสำรวมนะ เขาบอกว่ายาดีคือยาป้องกันเข้าใจไหมศีลนี่คือยาดีเข้าใจไหม ยาป้องกันเนี่ย ที่เราเป็นทุกข์เพราะเราขาดศีลเนี่ยขาดการสำรวม ขาดยาป้องกันเข้าใจเป็นธรรมโอสถนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นยานะยารักษาโรคใจเข้าใจไหม นะพระพุทธเจ้า ค้นพบมาตั้ง 2,568 ปีแล้วเข้าใจไหม ทำยาให้เราเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปทำยาใหม่ไปปรุงยาใหม่เข้าใจไหม พระพุทธเจ้าปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วหน้าที่เราคือกินเข้าไปแค่นั้นเองเข้าใจไหม ไม่ต้องไปสร้างยาใหม่ขึ้นมานะไม่ต้องไปทำยาใหม่ขึ้นมา ยาพระเจ้าประทานให้เราแล้วเข้าใจไหมยารักษาโรคใจเนี่ย แต่เราก็ไม่กินทิ้งขว้างอยู่ใช่ไหม ไม่ยอมกินยา โรคก็เลยไม่หายใช่ไหม โรคในใจเรานั่นแหละ ไอ้โรคกายมันรักษาไม่ได้นะธรรมะของพระเจ้าไปให้รักษาโรคใจเขาใช่ไหม โรคกายต้องให้ไปหาหมอเนาะนะแต่เมื่อป่วยโรคทางกายต้องไปหาหมอให้หมอเขารักษาเนาะ แต่โรคใจตัวเองเราต้องรักษาเองใช่ไหมต้องกินธรรมะโอสถเข้าไปใช่ไหม กินศีลเข้าไปใช่ไหม หน้าโรคในใจเราก็หายใช่ไหม